สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า ยี่สิบ กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาคสี่ภาคห้า
สำหรับช่วงเวลาลงคลิปเราจะลงสองเวลานะครับ ช่วงที่หนึ่งเวลาแปดนาฬิกา ช่วงที่สองเวลาสิบสองนาฬิกาสิบห้านาที
เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ
เมื่อถังซานมาที่โลกนี้เพื่อตามหาภรรยาที่มาเกิดใหม่ มีหลายสิ่งที่เขาเป็นห่วงมากที่สุด ในบรรดาสิ่งเหล่านั้น สิ่งแรกคือแน่นอนว่าจะหาภรรยาได้หรือไม่ และสิ่งที่สองคือภรรยาที่เขาพบนั้น อาจจะยังคงอุปนิสัยเหมือนในชาติที่แล้วได้หรือไม่ เขาหวั่นใจมากกว่าว่าหลังจากพบภรรยาที่กลับมาเกิดในชาตินี้แล้ว หัวใจของเธอจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปโดยเฉพาะในสถานที่อย่างทวีปแห่งนี้ เขาไม่ได้กลัวว่าภรรยาของเขาจะเป็นปีศาจแต่เขากลัวว่าอุปนิสัยของภรรยาจะเปลี่ยนไปอย่างมาก แต่ดูเหมือนว่าตอนนี้พระเจ้ายังคงห่วงใยเธอ และพระประสงค์ของพระเจ้าในความมืดยังทำให้พบเธอ แม้ว่ารูปร่างหน้าตาของเธอจะเปลี่ยนไปเล็กน้อย และอุปนิสัยของเธอก็เปลี่ยนไปเช่นกัน แต่เธอก็ยังคงใจดีและสวยงาม และเธอก็เป็นมนุษย์ หากเธอเป็นข้าราชบริพารมนุษย์ เธอย่อมมีสายเลือดของเผ่าพันธุ์ปีศาจอยู่ในร่างกายของเธออยู่แล้ว แต่จะสำคัญอะไรล่ะ ในชีวิตก่อนหน้านี้ของเขาภรรยาของเขาเองก็เป็นสัตว์วิญญาณ ที่อยู่ในประเภทกระต่ายกระดูกอ่อนและฝึกฝนมาเป็นเวลาหนึ่งแสนปี เกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้ถังซานไม่ได้สนใจเลย ความตื่นเต้นเป็นอารมณ์เดียวของเขาในตอนนี้ เมื่อได้พบกับเหมยกงเจออีกครั้ง เขารู้สึกถึงลมหายใจและความกรุณาของเธออีกครั้ง มันยอดเยี่ยมจริงๆ ตัวตนในปัจจุบันไม่มีคุณสมบัติที่จะรบกวนเธอได้ แต่เพียงแต่แข็งแกร่งขึ้นและเร็วขึ้นเท่านั้น หลังจากแข็งแกร่งเพียงพอแล้ว เขาก็มีคุณสมบัติที่จะปกป้องเธออยู่เคียงข้างเธอ ปล่อยให้เธอตกหลุมรักตัวเองอีกครั้ง เป็นภรรยาของตัวเขาเองอีกครั้งและช่วยให้เธอฝึกฝนไปถึงระดับเทพ และกลับไปอยู่กับครอบครัวในอนาคต ในปัจจุบันนี้ถึงแม้หนทางจะยาวไกลแต่ทุกอย่างก็ยากลำบากในช่วงเริ่มต้น พบกันวันนี้ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นก็แล้วกัน หัวใจค่อยๆสงบลงและความตื่นเต้นถูกแทนที่ด้วยคำพูดสี่คำแห่งการทำงานหนัก การได้เห็นเหมยกงเจอเป็นกำลังใจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดสำหรับเขาในการฝึกฝนต่อไป เข้านอนอีกครั้งและนั่งขัดสมาธิ ถังซานตัดสินใจว่าวันนี้เขาจะต้องดูดซับพลังจากสายเลือดที่เหลือของเฟิงเซียงให้หมด ทำให้ลมปราณเฉียนเทียนของเขาก้าวหน้าได้เร็วขึ้น หลังจากดูดซับพลังจากสายเลือดของเฟิงเซียงทั้งหมดแล้ว ลมปราณเฉียนเทียนของเขาน่าจะไปถึงระดับกลางของชั้นที่ห้า และผนึกของการแปลงร่างหมาป่าวายุน่าจะไปถึงจุดสูงสุดของระดับที่ห้าได้ โดยไม่มีปัญหาใดๆ คืนแห่งการฝึกฝนหนักผ่านไปอย่างรวดเร็ว หลักสูตรยังคงเหมือนเดิมในวันที่สอง เช้านี้เป็นการออกกำลังกายในตอนเช้า ถังซานเริ่มเพิ่มน้ำหนักให้ตัวเองในคราวนี้ โดยที่อาจารย์มู่ยุนหยูไม่เร่งเร้า จากนั้นก็เริ่มวิ่งเต็มกำลัง เมื่อมองดูดวงตาอันมุ่งมั่นของถังซาน อาจารย์มู่ยุนหยูรู้สึกว่าเธอไม่จำเป็นต้องบอกอะไรเลย เมื่อเขากลับมาในตอนเที่ยงโดยมีเหงื่อไหลท่วมตัวถังซานไม่ได้อยู่อันดับสุดท้ายในครั้งนี้ แต่กลับอยู่อันดับที่แปดจากนักเรียนทั้งหมด สิบหก คน เราควรจะรู้ว่านี่เป็นการออกกำลังกายขั้นที่สองของเขา หลังจากอาหารกลางวันถังซานก็ไปพบกับอูปิงจีและพูดขึ้นว่า พี่ใหญ่ข้าต้องการที่จะรับงานบางอย่าง ถังซานพูดกับอูปิงจี เจ้าจะรับงานอะไร เจ้ารีบขนาดนั้นเลยงั้นเหรอ อูปิงจีเอ่ยด้วยความประหลาดใจ ถังซานพยักหน้าและกล่าวว่าข้าอยากจะหาเงิน จู่ๆอูปิงจีก็พูดขึ้นว่า เอาละ เจ้าคิดได้ถูกต้องแล้ว พวกเรายังต้องการทรัพยากรด้านต่างๆมากมายสำหรับการฝึกฝน ยิ่งทรัพยากรมากขึ้นเท่าไหร่ความเร็วในการฝึกฝนก็จะเร็วขึ้นเท่านั้น แล้วเจ้าต้องการที่จะรับงานประเภทไหนล่ะ ถังซานกล่าวโดยไม่ลังเลเลยว่า ข้าอยากจะรับงานประเภทตำแหน่งคู่ฝึกของสถาบันการศึกษาเคอรี อูปิงจี้ตกใจ เจ้าจะไปที่โรงเรียนเคอรีเพื่อเข้าร่วมการต่อสู้งั้นเหรอ ความเสี่ยงในการต่อสู้ยังมากกว่าการออกไปล่าปีศาจเสียอีก ท้ายที่สุดแล้ว มีบางครั้งที่นักเรียนของปีศาจเหล่านั้นไม่สามารถยั้งมือได้ นอกจากนี้การควบคุมใบมีดลมของเจ้า ถังซานพูดขึ้นว่า ข้าจะไม่เปิดเผยมันมากเกินไป ข้าคิดว่ารายได้จากการต่อสู้นี้ค่อนข้างสูง ข้าอยากจะลองดู อูปิงจีครุ่นคิดสักครู่แล้วพูดว่า เจ้ายังเด็กอยู่ ข้าไม่สามารถสัญญาเรื่องนี้กับเจ้าได้ ข้าจะถามอาจารย์ให้ ตกลง ถังซานพยักหน้า เขาเลือกที่จะเป็นผู้ฝึกซ้อมให้กับโรงเรียนเคเร หลังจากพิจารณาอย่างรอบคอบเหตุผลประการหนึ่งสำหรับการเลือกนี้ก็คือ เพื่อให้สามารถติดต่อกับปีศาจได้มากขึ้น โดยอิงจากการควบคุมกำลังภายในเฉียนเทียนในปัจจุบันของเขา และความเข้าใจของเขาเกี่ยวกับความสัมพันธ์ ระหว่างลมปราณเฉียนเทียนและการกลืนกิน มันสามารถกลืนกินได้ แต่ฝ่ายตรงข้ามก็จะไม่รู้สึกมากเกินไป ปีศาจจะถูกกลืนกินเข้าไปในสายเลือดจำนวนเล็กน้อยและมันจะไม่ช่วยเขามากนักแต่ทว่าจำนวนคู่ต่อสู้ยิ่งมากเท่าไหร่การสะสมทีละน้อยจะทำให้มีมากขึ้นพลังของสายเลือดที่ถูกดูดซับเหล่านี้จะช่วยให้เขาฝึกฝนศิลปะพลังภายในเฉียนเทียนได้ดีขึ้นให้ระดับการฝึกฝนของเขาเองพัฒนาขึ้นเร็วขึ้นพลังการกลืนกินของลมปราณเฉียนเทียนเป็นทางลัดสู่การฝึกฝนของถังซานอย่างแน่นอนตอนนี้เขาไปถึงระดับที่ห้าแล้วและประสิทธิภาพการต่อสู้ที่แท้จริงของเขาก็ไปถึงระดับที่หกแล้วด้วยถือว่าเป็นการป้องกันตนเองในระดับหนึ่งในกรณีนี้เขาต้องพัฒนาตัวเองให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เพื่อที่ระดับการฝึกฝนของเขาจะสามารถเพิ่มขึ้นไปสู่ระดับสูงได้ ปีศาจที่สามารถเข้ามาเรียนในโรงเรียนเคอรีได้นั้นล้วนเป็นสิ่งมีชีวิตบริสุทธิ์ของเผ่าพันธุ์ใหญ่ๆเผ่าพันธุ์หมาป่าวายุเป็นเพียงเผ่าพันธุ์ปีศาจระดับที่สี่เท่านั้นและสายเลือดของราชาหมาป่าวายุสามารถมอบผลประโยชน์มากมายให้กับถังซานได้ไม่ต้องพูดถึงเผ่าพันธุ์ที่มีความแข็งแกร่งกว่าด้วยซ้ำดังนั้นการประลองฝีมือจึงเป็นวิธีที่ดีที่สุดสำหรับเขาในการฝึกฝน สิ่งที่เขาต้องทำคือควบคุมระดับการฝึกฝนของเขาให้ได้ สำหรับปีศาจที่มีคุณสมบัติต่างกันที่ถูกกลืนกินเขาสามารถเลือกละทิ้งหรือรวมพวกมันเข้าด้วยกันได้อูปิงจีรีบไปที่กวนหลงเจียงโดยเร็วที่สุดสิ่งที่ถังซานไม่คาดคิดก็คือก่อนที่การเรียนจะเริ่มในตอนบ่ายไม่ใช่กวนหลงเจียงที่มาหาเขาแต่เป็นผู้นำเขตอาจารย์ของเขานั่นเองที่มาหาเขาเสี่ยวถังมากับข้าหน่อยจางเฮาซวนเรียกถังซานออกมาและเดินตามเขากลับเข้าไปในห้องถังซานปิดประตูท่านอาจารย์ท่านเรียกข้ามาที่นี่ทำไม จางเฮาซวนขมวดคิ้วเล็กน้อยและกล่าวว่าข้าได้ยินกวนหลงเจียงพูดว่าเจ้าอยากจะเข้าร่วมภารกิจในการฝึกฝนให้กับนักเรียนโรงเรียนเคอรีงั้นเหรอทำไม ถังซานกล่าวว่าผ่านไปกี่วันแล้วตั้งแต่ข้ามาที่สถาบันการศึกษา คำสอนของอาจารย์ก็ช่วยข้าได้มากและยังทำให้ข้าเข้าใจเผ่าพันธุ์ปีศาจดีขึ้นอีกด้วยโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของระดับของเผ่าพันธุ์ปีศาจ ข้าตรวจสอบสถานการณ์ปัจจุบันของข้าแล้วผนึกของเผ่าพันธุ์ปีศาจที่ข้ามีนั้นค่อนข้างอ่อนแอโดยส่วนใหญ่ขึ้นอยู่กับสายเลือดของเผ่าพันธุ์ปีศาจระดับที่สี่จากนั้นหากข้าต้องการที่จะแข็งแกร่งขึ้นข้าจำเป็นต้องกลืนกินผนึกของเผ่าพันธุ์ปีศาจระดับที่แข็งแกร่งกว่าโรงเรียนเคอรีจึงเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดสำหรับจางเฮาซวนเขาต้องให้เหตุผลที่สมเหตุสมผล จางเฮาซวนพูดด้วยน้ำเสียงทุ้มลึกว่าแต่ด้วยวิธีนี้เจ้าก็มีโอกาสที่จะถูกเปิดเผยเช่นกันเมื่อถูกเปิดเผยแล้วเจ้ารู้ไหมว่าจะเกิดอะไรขึ้น ถังซานกล่าวว่ามันจะไม่ถูกเปิดเผยข้าแน่ใจแม้ว่าข้าจะดูดซับรอยแผลของพวกเขาข้าก็จะควบคุมปริมาณแค่เสียเลือดเล็กน้อยรอยแผลเหล่านั้นก็ไม่ชัดเจนเกินไป จางเฮาซวนกล่าวว่า อย่าใจร้อนเกินไป การพัฒนาอย่างต่อเนื่องเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ถึงแม้ว่าข้าจะรู้สถานการณ์ปัจจุบันของเจ้าเท่านั้น แต่ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา ข้าก็คิดเกี่ยวกับสถานการณ์ของเจ้าอย่างรอบคอบเช่นกัน หากเจ้าสามารถฝึกฝนด้วยวิธีนี้ในท้ายที่สุด การบรรลุความสำเร็จหรือแม้แต่การทะลุทะลวงไปสู่ระดับเทพ ถือเป็นการบ่อนทำลายพวกมันสำหรับพวกเราในฐานะมนุษย์ ข้าได้เริ่มทดลองใช้วิธีการฝึกฝนกำลังภายในเสียนเทียนของเจ้ากับเด็กๆอย่างลับๆ เพื่อดูว่ามันจะสามารถฝึกฝนได้หรือไม่ หากเป็นไปได้นั่นจะมีความสำคัญมาก ท่านพบใครที่จะทดลองแล้วงั้นเหรอ ถังซานถามด้วยความประหลาดใจ เขายังคงจำได้อย่างชัดเจนว่าจางเฮาซวนพูดในวันนั้นว่าต้องเก็บลมปราณเฉียนเทียนเป็นความลับ จางเฮาซวนโบกมือและพูดว่าไม่ใช่แบบที่เจ้าคิด ข้าแค่พยายามค้นหาเด็กที่ยังไม่ปลุกสายเลือดปีศาจและพ่อแม่ของเขาก็เป็นมนุษย์ล้วนๆ ลองดูว่าจะสามารถให้กำเนิดลมปราณแบบที่เจ้าบันทึกไว้ในกำลังภายในเฉียนเทียนของเจ้าได้หรือไม่ มันเป็นเพียงแค่นั้น การฝึกฝนที่ผิวเผินที่สุดหากเราสามารถเกิดมาจากลมปราณนี้ได้ นั่นแสดงว่าเราซึ่งเป็นมนุษย์สามารถฝึกฝนการฝึกฝนประเภทนี้ได้ หากไม่เป็นเช่นนั้นความหมายของทักษะกำลังภายในเฉียนเทียนจะลดลงอย่างมาก ข้าจะพยายามให้มนุษย์มีสายเลือดอื่นลองอีกครั้งในภายหลัง ตัวอย่างเช่น เช่นเดียวกับเจ้า เจ้ามีสายเลือดในการแปลงร่างหมาป่าวายุ ถังซานพยักหน้าและกล่าวว่า ท่านสามารถลองดูก็ได้ เขาพิจารณาแง่มุมนี้จริงๆก่อนหน้านี้ พี่น้องสามคนของเขาในตระกูลหวัง และหลิงหมูเฉียก็ถูกขอให้ฝึกฝนความสามารถบางอย่างในกำลังภายในเฉียนเทียน แต่ในเวลานั้น เขาได้ค้นพบแล้วว่าพวกเขาไม่สามารถฝึกฝนกำลังภายในเฉียนเทียนได้ หากพวกเขามีสายเลือดในการแปลงร่างหมาป่าวายุ มนุษย์ทั่วไปไม่มีช่องทางให้ผู้คนลองดังนั้น จางฮาวซวนจึงสามารถหาคนลองได้ จางฮาวซวนกล่าวต่อว่า เจ้าลองกลืนกินสายเลือดของข้าดูไหม ในขณะที่กำลังพูดเขาก็ยื่นมือขวาไปหาถังซาน ถังซานรู้ว่าจางฮาวซวนขอให้เขาแสดงแบบนี้ เพราะว่ากลัวว่าจะถูกอีกฝ่ายหนึ่งค้นพบในระหว่างการดูดกลืนหรือไม่ เพื่อตัดสินใจว่าจะให้เขาเข้าร่วมภารกิจในการต่อสู้กับนักเรียนโรงเรียนเคอรีหรือไม่ ถังซานไม่ได้จับมือเขาโดยตรงแต่จู่ๆก็โยนหมัดขวาออกไปเพื่อที่จะต่อยไปที่ศีรษะของจางเฮาซวน ฐานการฝึกฝนของจางเฮาซวนแข็งแกร่งมาก และเขาก็โบกมืออย่างไม่รู้ตัวและตบฝ่ามือของถังซานออกไป ถังซานถอยหลังหนึ่งก้าวยิ้มและพูดว่า ท่านรู้สึกยังไงบ้าง จางเฮาซวนตกตะลึง รู้สึกยังไงงั้นเหรอ เขาจ้องมองไปที่มือของเขาอย่างไม่รู้ตัว และดูเหมือนว่าเขาจะไม่รู้สึกอะไรเลยในตอนนี้ เขาแค่ตบถังซานออกไป มันเป็นเพียงพลังของสายเลือดของเขาเองที่เคลื่อนตัวออกไป ตบถังซานออกไปไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆ ในพลังของสายเลือดในร่างกาย ถังซานกล่าวว่า ข้าได้กลืนกินพลังสายเลือดของท่านสำเร็จแล้วเพียงเล็กน้อยเท่านั้นถึงแม้ว่าการสร้างผนึกสายเลือดจะอยู่ในระดับที่สองก็ไม่มีปัญหาอะไร แต่ถ้าท่านเป็นปีศาจที่มีฐานการฝึกฝนแบบเดียวกันกับข้าเราจะต่อสู้กันต่อไปทุกครั้งที่ข้าดูดกลืนพลังสายเลือดหนึ่งทีละน้อยทีละน้อยหลังจากการต่อสู้พลังสายเลือดที่ข้าดูดซับก็จะไม่น้อยเลยหากมันถูกแปลงเป็นพลังภายในเสียนเทียนมันจะสูงกว่าระดับการฝึกฝนของข้าในหนึ่งวันอย่างแน่นอนและยิ่งคู่ต่อสู้ของข้าเข้าใกล้ฐานการฝึกฝนของข้ามากเท่าไหร่ข้าก็จะยิ่งกลืนกินมันเข้าไปได้มากเท่านั้นพวกเขาจะรู้สึกได้ยากขึ้นเมื่อถึงเวลาข้าสามารถควบคุมระดับนี้ได้จางฮาวซวนมองดูถังซานที่มั่นใจในดวงตาของเขาทันใดนั้นเขาก็รู้สึกว่าเขากลายเป็นคนที่ไม่สามารถเข้าใจถังซานได้มากขึ้นเรื่อยๆสำหรับศิษย์คนนี้ ทักษะกำลังภายในเสียนเทียนที่เขาฝึกฝนมานั้นยอดเยี่ยมมากอย่างไม่ต้องสงสัยแต่ทว่าเขามีอายุเพียงเก้าขวบเท่านั้นด้วยอายุเพียงเก้าขวบเขาสามารถฝึกฝนกำลังภายในเสียนเทียนได้สำเร็จเขาอยู่ในระดับที่ห้าตั้งแต่ยังเด็กและเขาไม่ได้สูญเสียอะไรมากนักให้กับอูปิงจีแม้แต่ในการต่อสู้จริง ในพรสวรรค์ทางสายเลือดเขาเป็นคนที่อ่อนแอที่สุดในบรรดาลูกศิษย์ของโรงเรียนแห่งการไถ่ถอนแต่ทักษะลมปราณเสียนเทียนที่เขาฝึกฝนมาอย่างแท้จริงกลืนกินผนึกต่างๆมากมายและมีทักษะหลายอย่างแท้จริงแล้วคือทักษะที่มีพรสวรรค์ที่ดีที่สุด จางเฮาซวนสูดลมหายใจเข้าลึกๆและพูดว่า ข้าไม่เห็นด้วย อะไรนะถังซานตกตะลึงเดิมทีเขาคิดว่าเขาได้พิสูจน์แล้วว่าพลังแห่งการกลืนกินสายเลือดนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะถูกค้นพบจางฮาวซวนควรจะปล่อยให้ตัวเองรับหน้าที่ในการทำภารกิจฝึกฝนให้กับนักเรียนโรงเรียนเคอเรแต่เขากลับไม่เห็นด้วยกับถังซาน จางฮาวซวนพูดด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่นว่า เจ้ากำลังพิสูจน์ให้ข้าเห็นถึงความสามารถของเจ้ามากขึ้นเรื่อยๆแล้วเพื่อความอยู่รอดเจ้าก็มีค่ามากขึ้นด้วยศักยภาพของกำลังภายในเสียนเทียนของเจ้าจากระดับหนึ่งข้าควรให้การปกป้องในระดับที่สูงแก่เจ้าแต่เพราะเหตุนี้ข้าจึงต้องให้เจ้าดูเรียบง่ายขึ้นและให้เจ้าดูธรรมดาที่สุดเจ้าไปร่วมภารกิจการต่อสู้นี้ไม่ได้ในตอนนี้และข้าไม่สามารถปล่อยให้เจ้าตกอยู่ในอันตรายใดๆได้รอก่อนรอจนกว่าเจ้าจะทะลุไปถึงระดับที่หก หลังจากระดับที่หกข้าเชื่อว่าการควบคุมของเจ้าจะดีขึ้นกว่านี้ในเวลานั้น อายุของเจ้าควรจะแก่ขึ้นอีกนิดหน่อยการรับภารกิจต่อสู้ไม่ใช่เรื่องชัดเจนนักตอนนี้เจ้าอายุเพียงเก้าขวบและร่างกายของเจ้าก็ผอมมาก หากเจ้าอยู่ในโรงเรียนเคเรผลของการฝึกนั้นก็จะดีมากเจ้าจะไม่ถูกปีศาจสังเกตเห็นหรือไงพูดตามตรงเมืองของเราตกเป็นเป้าหมายของปีศาจและโรงเรียนแห่งการไถ่ถอนของเราอาจถูกย้ายในอนาคตดังนั้นจงอย่าให้ใครสังเกตเห็นเจ้า ถังซานเข้าใจว่าจางเฮาซวนก็พยายามปกป้องตัวเองเช่นกัน แต่การไปร่วมฝึกซ้อมกับนักเรียนที่โรงเรียนเคอรีเป็นวิธีที่เหมาะสมที่สุดสำหรับเขา แต่อาจารย์ของเขาก็ไม่เห็นด้วย และเขาก็ไม่มีทางเลือกอื่น
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร โปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ